สวัสดีครับผมเคียวคุณผมจะมาเล่น Lucky Block Modern กันนะผมมาเล่นกันนะผม
อะไรวะเนี่ยเปิดเร็วอีกแล้วเนี่ยพอคลิปตัวเองไม่ได้ก็เปิดเร็วโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะที่เราได้เปิดLucky Block Ultra Mega ไปนะก็มีคอมเมนต์ชมพวกเรามากมายนะครับ เอาจริงๆแพ้ชนะไม่สำคัญนะทุกคนแค่ดูเฉยก็พอนะครับถ้าแบบอย่างที่ผมบอกนะถ้าอยากจะด่าคือด่าในใจก็ได้ไม่ต้องเมนนะผมขี้เกียจมาไล่แบบลมเป็นนะฮะนั่นแหละมันเหนื่อยโอเควันนี้นะครับเราเปิด Lucky Block Modern กันนะถ้าจำไม่ผิดนะมันอ่านอย่างนี้ก็คือแปลว่า Lucky Block เอ้ยปืนทันสมัยนะครับนั่นแหละก็คือ Lucky Block ใหม่อีกแล้วแล้ววันนี้นะครับเรามาสู้กับซอมบี้นะครับที่อยู่ในชุดกัมมันตรังสีนะหรือว่าชุดอันตรายนั่นแหละนะครับ
กะละมังตารางสี
กระมังตรังสี <laughs> ก็คือเขาจะถือระเบิดแล้วก็ปาได้นะเพราะว่าเขาบ้าคลั่งมากนะครับนั่นแหละ
ว้า
อะไรบ้าคลั่ง
มาข้าง
อ๋อ ว่าแล้ว โอเคมาบอยเราไปเปิดกันเลยดีกว่า ปุ๊บจะได้อะไรกันอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
steel แร่ steel ingot steel มันคือแร่อะไรนะอ่ะ โอ๊ย
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ไม่มี
มีเงินเท่าไหร่ส่งไว้หมดดีมาก
วิแร่ steel คือว่าจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเสกโต๊ะ craft table นะครับมา
เราก็เปิดรอกัน
แล้วก็มา craft กัน อ้าวแร่ steel มันทำอะไรได้วะ
เฮ้ยผมได้ชิ้นส่วนแต่งมาแต่ไม่รู้จะแต่งไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะโอเคงั้นเราช่างมาละกันนะครับชิ้นส่วนอะไร
ชิ้นส่วนปืน
อุ้ยเดี๋ยวมีเวลา40วิที่จะระเบิด
ว้าย
คือมันจะระเบิดใหญ่ขนาดนั้นด้วยเหรอ
ไม่หรอก
อะไรอ่ะใช่เหรอ ไม่รู้ว่าเปิดต่อ <laughs> ว้าย อะไรอ่ะทำไมบอยได้ของดีจังเลยแล้วดูขออะไรอีกแล้วโอ้โหขอละเกลือกแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ทำไมที่เปิดแคบจังวะ
ไม่รู้อ่ะไฟเบอร์เหรอวะ
หุ้ย
ก็ไม่แคบหรอกตอนแรกจะไปเปิดในแบบโรงงานร้างแต่ว่าหา map ไม่เจอได้ปืนอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเค
เนี่ย
ไม่คุยแล้วทำไมบอยเราได้ของดีกับเราตลอดเลยวะ
จี
อะไรอ่ะ ฮะ
สะโขงไง
เออหวาน scope โอ้ยเอาระเบิดแค่นี้ระเบิดทำไมเนี่ย อุ้ย ได้แล้ว shotgun ฮะฮะ
ว้าย
<laughs> ปึ๊บว่า TNT อันนี้เขาบอกว่าวาง TNT แล้วอีก40วิจะระเบิดนะครับเป็นไงผมเก่งนะเพราะว่าผมไปแปลมาแล้ว
ยอด
แน่นอน
ยอดโอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ DP ปืนอะไรวะ อุ้ยอ๋อไอ DP ปืนที่มันแบบเหมือน AK แต่มันแบบยิงรัวๆโอ้โอ้บอยสะอ้าว
กูหลุด
กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้พี่บอยก็ยิงได้แล้วเพราะว่าเกิดจากการบั๊กอะไรก็ไม่รู้คือออกเข้าใหม่คือหายอะไรคือแบบ lucky block นี่แบบปัญหาเยอะมากโอเคไปเปิดต่อไป เดี๋ยวเราเสก
นี่
Ender Chest ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะเก็บปืนแล้วมันอันนี้ใช่ไหมเนี่ยโอเค นี่บอยนี่ปัญหาเยอะนะเราอะฮะ
ก็พอตัวเฮ้ยได้สะโขบ
<laughs> เดี๋ยวเราเก็บของก่อนคือไม่รู้ว่าปืนไหนมันดีนะอ๋อมันก็มี
พูดได้อะไรวะเนี่ย
damage บอกอยู่นี่หว่าลืมไป
ทำไมไม่ดูวะเนี่ยไม่สังเกตเลยเราอะ
เอาเล่น steel แล้วเนี่ย
ทุกคนผมได้บาเลต
อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยเนี่ย อุ้ยจำได้เนี่ยปืนระเบิด ปืนระเบิด
อย่านะอย่านะ
ระเบิดแค่เนี่ยมันอุ้ยมัน damage 70ไปนะอุ้ยแต่ทำไมบอยไม่ตายนี่ damage 70ไปนะเนี่ย
ไอ้โดนตัวกู
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคมึงกระจอก
โอเคแต่มันบอกว่า damage 70อ่ะ อันนี้ปืนอะไรเนี่ยเราร้อยหมดทุกปืนนะฮะ Uzi ใช่วะ Uzi บอกว่า
เอาละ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 
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอ้า โอ้ยังกากอ่ะนี่เหรอแบบคนที่แบบโหด
ปืนรู้ ว่าขี้โกง
PVP อ่ะจะสู้แบบนักโหดปืนระดับหนึ่งอ่ะฮะ
นี่พี่ นี่มันปืนด้วย
อะไรกันแล้วเนี่ย โอเคคือแบบได้มายิงหมดไม่เหลือกระสุนไปสู้กันเลยใช่ไหมนะฮะเราเนี่ย
ลองกดตัว M ดูดิมันใส่ scope อะไรวะ
เอ็มมันก็เหมือนว่ามันโชว์ปืนอ่ะ
ไม่ใช่โชว์ปืนมันใส่ของได้แต่เคยลองดูมันใส่ไง
อ๋อเหรอใส่ไงมาทุกคนทุกคนว่าใส่ไงครับช่างมาเถอะ
กูรู้แล้ว
ใส่ไง
กด M
กด M
มึงเห็นลูกศรไหม
เห็นแล้วอ๋อนี่ไงอ๋อโอเคได้แล้ว โอ้คูณอย่างไกลอะ ปัง นี่ไงได้แล้วชุดเกราะโอเค อันนี้ 4 armor อันนี้ก็4เหมือนกัน
ขอบ้างดิ เอ้ยคอมพิวเตอร์เล่นคอมแล้วไม่เล่นแล้วไม่ใครเทียนละ
อุ้ยนี่มันชุดพยาบาลนี่หว่า
เล่นเกมแล้วบ๊ายบาย
อุ้ยเหมือนว่างอ่ะอันนี้ FN ปืนนี้ผมจำได้ว่ามันดีดมาก
เฮ้ยเฮ้ย ดันป้อมดันป้อมดันป้อมเอาดิเอาดิ
ดันป้อมอะไร ดันป้อมอะไรไปเปิดไป
อะไร เอาทุกคนดูดิหูกูแจ้งจับแล้วกูแจ้งจับมึงดูกูจับแน่เนี่ย
อันนี้ shotgun หรือเปล่าวะเนี่ย AK อุ้ยเอา AK เอา AK ปืนในกล่องก็เอาแค่ลูกซองแล้วกันทิ้งพวกนี้ไปรู้แค่ว่ายิงบอยก็สนุกแล้วแค่นั้น
เอาลองปะล่ะลองปะล่ะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
พวกเขาจะลองปะล่ะกูยิงไส้แตกเลยกูมี M4 นะไอ้สัตว์เอ้ย M16 แล้ว
บอย ไม่ได้ชุดเกราะเลยเหรอ อุ้ยชุดเกราะนี่ดีกว่าโอเคปึ๊บเก็บใส่กล่องครับ
นะอย่าง
ต่อไป shotgun อีกแล้วอันนี้เป็น shotgun ใช่ shotgun เล็กๆเปล่าวะ น่าจะไม่แรงนะเขาเปลี่ยนหา scope อยู่ <laughs> จะไปยิงอะไรกันเหรอยิงแรกหนายิงจังเลยยิงจังเลยเฮ้ยู
ก แค่เล็ง scope แม่กูแค่ใส่ scope เพื่อมึงเข้ามาแล้วมึงยิงปืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อ่ะเหรอ อ๋อ ขอโทษขอโทษอุ้ย MC อุ้ย MC ดี MC เก็บไว้เก็บไว้
ก็กูใส่ scope ใส่ M4 แล้วมึงก็มายิงกูอ่ะ
อ๋อเหรออุ้ยเก็บเสียงว่ะอุ้ยได้เก็บเสียงมา โอเคใส่ไว้ใส่ไว้ ไม่รู้แต่งได้ไหมใส่ไปก่อนแต่ M4 ใส่ได้แน่นอน อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เรื่องปืนกูไม่งงมากเลยกูไม่รู้
บอย ถังขยะสำหรับคนขยะแบบบอยเชิญครับ
กูไม่รู้
<laughs> ไม่รู้อะไรวะเอ๊ะ
มันไม่รู้ว่าแม็กนี้ใช้ปืนไหนอะเด็ก
อ๋อนี่ที่ใส่ปืนละเราก็ไม่ได้เก่งปืนขนาดนั้นนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
กูถามอะไรมึงใครทิ้งขยะไม่เป็นที่อย่างงี้
ฮะ
มันนำเซิร์ฟไปมึงกับกูสองคนอะ
จะมีใครล่ะกูทิ้งไว้หน้ากล่องเนี่ย
มึง แล้วมึงจะทิ้งว่าทำไมว่าคนอื่นเขาลำบากเนี่ย
อ้าย ใครมันจะรู้ล่ะก็ของมันไอ้นั่นน่ะก็เปลืองไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่ต้องเลยมึง ไม่พาคนอื่นลำบากนี่จะไม่ดี
มันคืออะไรวะเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย ในกล่องมีปืนอุ้ย อุ้ยปืนดีเหรอ damage 10มันขึ้นสีทองอ่ะใส่กระสุนด้วย
ไหน ไหนไหน
โอ้ย ซูมโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนดีไง อุ้ยปืนพก10
damage เท่าไหร่ ทำไมแรงจังวะยิงนัดเดียวตายเลย
ไม่รู้เหมือนกันมันรัวไงเมื่อกี้มันยิงรัวมากเลย โอเค อันนี้อะไรกันเนี่ย scope อะไรเนี่ย red dot หรือโฮโลแกรมวะเนี่ย ไม่รู้ โอ๊ย
เฮ้ยทำไมมึงถึกจัง
อะไรอะไร อะไร
ทำไมมึงถึกจังอ่ะโอง
แน่นอน อันนี้กล่องอีกแล้ว ปืนเดิมเลยครับเนี่ยเอาแค่กระสุนก็พอ โอ้ยใครมาทิ้งขยะวะเนี่ย ใครมาทิ้งขยะ
ก็มึงไงมึงเก็บบ้างมาเนี่ย
<laughs> เอาเหรอ มาเรารีบเปิดกันดีกว่าบอย
เหมือนแค่กล่องอะ
อันนี้อะไรอะเซอะไรเนี่ยไม่รู้เอ้ยเหลือ54กล่อง อันนี้ damage 10อ๋อ shotgun อ๋อนี่ shotgun รัวอ๋อจำไปแล้วจำไปแล้วโอเคทิ้งไปไม่เอา อันนี้อะไรอ่ะ snipe เหรอแต่มันเหมือน snipe เนี่ยน่าจะ snipe คาปะเนี่ย <laughs> โอ๊ย ยิงไม่โดน เอ้ย เจ็บไปดีเจ็บไปดีโอ้ยทิ้งไป
แม่งไม่ เก็บอะไรไม่โดนเลย
เอาเหรอนึกว่าโดน ใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วนะ50กล่องโอ้ รถยศของ
สโคปหายสโค
จะกดอะไรขนาดนั้นวะ
ปหาย
<laughs> โอ้ยนี่แหละ shotgun ดีผมบอกเลย shotgun เอา
เฮ้ยนี่มัน Desert
ใส่กระสุนนานจัง
อ้าวไม่ใช่ Desert
Desert ก็แรงนะ อันนี้ปืนพกอีกแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหของแต่งครบเลย
ไม่ใช่ Desert
มัน คืออะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่รู้คืออะไรทิ้งไปละกันไม่เอาละกัน <laughs> ทิ้งไป
มึงก็โดน Desert Eagle ยิงหัวแตกวะ
ไม่เคยอ่ะ
ลองปะล่ะ
แล้วบอยอยากโดน shotgun แบบเน้นๆที่หน้าไหม
อย่าโดนไม่โดนอยากโดนสวนก็มาดิเวน
<laughs> อ้าวมา <laughs> อันนี้ shotgun อะไรวะเนี่ย อ้าวหายลืมเปิด monster โอเคเปิด monster ก่อน ก็ว่าทำไมมันเงียบเหงาเหลือเกิน โอ้โหได้ของแต่ง แต่งจริงอย่างว่าแหละนะครับปืนเราก็แบบเยอะแล้วแต่ว่าหาแค่กระสุนแค่นั้นแหละ แต่ผมคิดว่าอุ๊ยอ้ายชิบหายแล้วมันออกมาได้ไงเนี่ย แต่วันนี้มันกากนะครับบอลเราโหดกว่า อ้าย เรียบร้อยบอกเลยว่าคลิปนี้แบบผมน่าจะชนะบอยนะเอาจริงๆรู้ไหมทำไม
ชนะไปเถอะ
เพราะกูโหดยังไงล่ะ <laughs> อะไรฮะ
<laughs> กูเล็งตั้งนาน แล้วกูไอ้ scope กูมี night vision นะเว้ย
อุ้ยเหมือนสกาเลยอะใช่เหรอ อ้า อ้าอ้าอ้า กาก บอยกากจังเลย
เนี่ยมึงจะขยับมึงจะขยับไม่เป็นที่อีกแล้ว
อ้าย อะไรฮะ ยิงไม่โดน
เฮ้ยมึงโยนผม โอ้แม่งเล็งยากกว่าสไนไม่ได้แม่งไอ้เหี้ย
มีความสุข try again รออีกครั้ง โอเคขอบคุณ บอกเลยว่าคลิปนี้นานมาก
ถ่ายประมาณ2 ชั่วโมงทุกคน
นานไป อันนี้กระสุนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นี่ครับ มันเป็นปลอกปืน อันนี้ scope ไม่รู้ทิ้งไป จะมีคนด่าผมไม่ได้ทิ้งของเนี่ยไม่รู้ปืนไหนดีบ้างเนี่ย เวกเตอร์อุ้ยของแต่งครบเลยป่ะ บอย
ว่า
เวกเตอร์ของแต่งครบแล้วป่ะ
สุดยอด
ใส่ไม่เห็นได้เลยบอย เวกเตอร์อะ
กูไม่รู้
กระสุนก็รีไม่ได้อะทิ้งไปแล้วกัน เวกเตอร์เอาจริงเวกเตอร์ปืนมันก็ดีนะ อันนี้ MG ปืนอะไรวะใส่กระสุนไม่ได้ อ๋อ
ใส่หน้ามึงก่อนได้ปะ
หมด M249 เลยแต่ไม่ใช่ M249 โอเคเก็บไว้
ใส่หน้ามึงได้ปะ
มาดีตอนนี้เหลือ20กล่องแล้วนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ AUG อ๋อ AUG มันก็โอเคอยู่นะ โอ้โหแต่ว่าแบบซูมไกลมากเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับปืนเต็มกล่องแล้ว
กูงงกับรูปแบบปืนเพราะปืนแม่งช่องแม่งเล็กมาก แล้วปืนใหม่ที่กูได้คือปืนไหนวะ
งงแต่กระสุนและไม่รู้กระสุนไหนบ้างคือมันก็บอกกระสุนอยู่แหละว่าชนิดมันใช้กระสุนไหนบ้าง
เว้ย
นะครับแต่ตอนนี้เราทิ้งกระสุนไปหมดแล้ว อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ KS Shotgun Shotgun อะไรวะเนี่ย ไหนลองดีก่อนสิ
โอ้ แล้วประเด็นคือกูเป็นประเภทที่กูไม่รู้ของอะไรสำคัญอะไรไอ้กาก
เออว่ะบอยเราลืมเปิดด้วยกันเลยไม่เปิดคนเดียวตั้งนานอู้
อย่ามานะ
เดี๋ยวอยาก ตกใจหมด
<laughs> อย่ามานะของกูยังอยู่นะอย่านะกูตีจริงๆนะ
อย่านะ ว้าย shotgun อีกแล้วเอาแค่กระสุนก็พอ ปืนทิ้งไปเพราะเรามีแล้วนะครับ โอ้ย ใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วนะ
เฮ้ยได้ ก็หมดแล้วว่าเหลือตั้ง30กล่อง
ใช่ อุ้ยเห็นไหมหมาบอยยังบอกเลยทำไมบอยเปิดช้าจังเลย โอ้ย
อะไรพูดอุ้ย
อะไรฮะอุ้ยปืนอะไรอ่ะอุ้ย damage 70โอ้โห หมาบอยบอกเหมือนเก่งอ่ะเจอได้นะเห็นไหม <laughs> ชอบจังเลยเวลาบอยหมาบอยเห่า
เจอ เดี๋ยวมึงเจอรอยนัดกูไอ้สัส
อ้าวอันนี้ปืนระเบิดผมจำได้มันเหมือนปืนในจังแรดอ่ะถ้าใครเคยดูโอวัตอ่ะ ปั๊มโอ้ปืนจังแรดโคตรแรงเลย อุ้ยหลุมศพบอยโอ้ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยบอย
ปืนจังแรดกูก็มี
ใช่หรอ
ปืนจังแรดกูก็มีทำไมไม่เห็นแรงมันเลย
อ้าวเหรอ อะไรอ่ะ
เนี่ยปืนไงปะ
ไหนดูหน่อย ใช่ใช่นี่แหละปืนจังแรดโอ๊ย
เห็นปะ
เออว่ะมันไม่แรงวะทำไมกูยิงมันนัดเดียวตายเลยวะ ชุดเกราะบอยกากไง กากอย่างนี้ไง
ตอนแรกกูไม่ใส่ชุดเกราะมันก็ไม่ตาย
<laughs> อู้ปืนพก damage ตั้งแบบ10 23อ่ะ
คือทุกคนคลิปนี้ไม่ต้องหวังอะไรผมไม่รู้เรื่องปืนอะไรเลยไม่รู้ชื่อปืนไม่รู้อะไรเลยจาก AK M0 นะครับ
กากกาก กากกากกาก กระสุนหมดกระสุนหมด
มึงเป็นอะไรแล้วมึงกูไม่ไหวแล้วนะ
โอเคตอนนี้เราก็เปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรอเปิดเสร็จแล้วก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสกันเลยดีกว่า กระสุนหมดอีกแล้วก่อนไปขอสักหนึ่งนัด ไอ้บอย โอเคเราไปจัดของแล้วก็มาเปิดเสร็จกันดีกว่า เอาละครับตอนนี้พี่บอยก็เปิดเสร็จแล้วนะผมแล้วตอนนี้ผมก็จัดของเสร็จแล้วนะครับปืนที่ผมมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือปืนที่เราได้มาตอนแรกคือรีเจนอันนี้นะครับที่เป็นสีทองแล้วก็เป็นปืนจังและแล้วก็ปืนระเบิดนะครับแล้วนี้ก็เป็นปืน snipe แล้วนี่ก็เป็นปืนพกแล้วก็นี่ก็เป็นลูกซองแล้วนี่ก็เป็นปืนกลแล้วนี่ก็เป็น M4 นะครับ แต่นี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้โห
มึงลองเข้ามายิงกูดูดิกูยิงไส้แตกอะกูบอกเลย
โอเคครับพร้อมยังครับพี่บอยพร้อมแล้วก็ไปเลยครับบอลอยู่ตรงนู้นไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินโอ๊ย อะไรฮะอีเดี๋ยวก่อน
ปาใส่มันไหม ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูเป็นหน่วยทุบยิงเอง
ไป เดี๋ยวรีกระสุนก่อนได้เลยได้เลย
ไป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 
B1 เรียกว2ปั๊ม
ไปเลยไปเลยวอสองวอสอง
บอสมาแล้วจ้า
วอสอง
ช่วยด้วย
ยิงเลยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
วอหนึ่งวอหนึ่งวอหนึ่งเอื้อ
ว่าไงวอสองว่าไงวอสองวอสอง
เอื้อ กูวอหนึ่งเหรอ
มึงวอหนึ่งมึง มึงวอสอง
<laughs> เดี๋ยวกูรีกระสุนก่อนกูยังไม่ได้รีกระสุนเลย
หมอบหมอบหมอบพลทหารหมอบหมอบหมอบ
เออ โอ้ย มึงช่วยกูจริงปะเนี่ย
หมอบหมอบหมอบสะบัดเกนหมอบ
ต้องเอา M4 ยัดแล้ว เอื้อ
สู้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 
โอ้ย M4 ยังดีเลย ปาไป auto ก่อนโอเค ดีอยู่ดีอยู่โอ้โหซอมบี้ปาระเบิดซอมบี้สุดบ้าคลั่ง
เออยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ มึงเห็นซอมบี้เนี่ยกูเห็นเป็นคนใส่ชุดกาว
เอาเหรอก็คือมันคือซอมบี้ใส่ชุดกาวไง
ทำไมซอมบี้ใส่ชุดกาวได้
ถามมาดิ เอ้าระเบิดหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเราลองยัดปืนดิอุ้ยคนแรง เอ้ยกระสุนหมด ชิบหายแล้วกระสุนหมดอ๋อรีแล้วรีแล้วมี5แม็กมี5แม็กเดี๋ยวขอจังเล็ด
สู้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 
ขอสไนเอาให้หมดเอาให้หมด เดี๋ยวซูมสิครับ แตก1แตก2แตก3แตก4แตก5แตก6แตก7แตก8เอากระสุนหมดเดี๋ยวรีก่อน
ไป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  ไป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 พลทหารบุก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 
ว้าย ยังมีปืนไหนที่ยังไม่ได้ลองไหมเนี่ย
เร็วเร็วไม่ต้องรอไม่ต้องรอยิงจะตายแล้วจะตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ละกัน
กูบอกให้ไป
ปืนมึงเข้าบ้างไหมเนี่ยไอ้บอยชิบหาย
มึงจะเอายังไงวะหนุ่ม
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วโอ๊ยกระสุนหมดอีกแล้ว ผมโอ้ลูกซองเอ้ยบาซูก้าเลยเหรอสุดยอดโอ๊ยกูจะตายแล้ว กล่องกูแตกปะเนี่ยกล่องกูจะแตกแล้วช่วยกูด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ปับปับปับ เฮ้ยมันยิงกูแล้ว
ไอ้บอส โอ้ยหนูผมเครียด โอเคมาเรามาต่อเลยเดี๋ยวมันไม่ใส่หมดเลยเนี่ยมันไม่ใส่ให้เนี่ยบอยแป๊บนึง
เฮ้ยอย่าอ้าง3 2 1
อ่ะเริ่มก็เริ่มวะมา
นี่อะไรวะ
ว้าย ไอ้ ไอ้ไอ้
เจ็บปะ
จ้ายกระสุนไม่ดีอ่ะเอ้านี่ไงมาแล้ว ยิงไม่ออกกระสุนกูยิงไม่ออกเดี๋ยว
ไป
research ก่อนกระสุนยิงไม่ออก
มึงโดนแน่
โอเคครับตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะครับว่าทำไมถึงมันรีไม่ได้มันอาจจะเป็นบั๊กอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือจริงๆกระสุนเรามีนะเอาเป็นว่าช่างมันละกันแค่ไหนแค่นั้นมาพร้อมยัง
ไม่อ้าง
พร้อมยัง
ประเด็นคือทีมมันจะแพ้หมดแล้วมันไม่มีอะไรจะอ้างแล้วมา
พร้อมยัง มา1 2 3โอ๊ย เอ้ยโอ๊ยไอ้แค่บาซูก้าแค่เนี้ยไม่กลัวหรอกยิงมายิงได้ยิงมา
กูเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากกูขอโทษกูขอโทษ
ยิงได้ยิงมาบอกว่ายิงได้ยิงมาไง ยิงมาครับโอ๊ย ช็อตกันปั๊ม เดี๋ยวเฮ้ย
กูไม่เหลืออะไรเลยเหี้ยบาตูก้าก็ยิงไม่ได้มันไม่โดนนะบาตูก้า
แพ้ช็อตกันมาโหล
เดี๋ยวขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อย
อ่ะลอง เลือดไม่ลดอ่ะไม่เข้าเลยดีกว่า
แม่ง มัน บาซูก้าเก๋ไอ้เหี้ย
อะไรฮะ โอเคครับคลิปนี้เราก็ชนะกับบอสแล้วก็ชนะกับพี่บอยไปนะกากแล้วคลิปนี้เราก็ชนะพี่บอยไปแล้วก็ชนะบอยไปนะครับมาเจอคลิปหน้านะครับเข้าใจลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนผมมาเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บาซูก้าเก๋ เออบาย